พาเที่ยวเมืองภูเก็ตนะคะ หลังจากเสร็จสิ้นประเพณีถือศีลกินผักของจังหวัดภูเก็ตค่ะ ก็มีการสรงพระไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ค่ะนะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เข้าสู่โหมดปกตินะคะของจังหวัดภูเก็ตค่ะ ก็จะพาทุกท่านนะคะ ไปเว้นกันค่ะเว้นหรือว่าพาเลาะพาเที่ยวนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะเรียกว่า สี่แยกชาร์เตอร์ค่ะ ด้านซ้ายมือที่ท่านเห็นนะคะ ก็จะเป็นตึกธนาคารชาร์เตอร์เก่า ตรงนี้ก็จะเป็นจุดแลนด์มาร์คค่ะ ของจังหวัดภูเก็ตนะคะ ที่นักท่องเที่ยวมาก็ต้องมาถ่ายรูป เพราะด้านบนนี้ก็จะเป็นแบบหอนาฬิกา ในช่วงของเทศกาลถือศีลกินผักนะคะ ด้านขวามือเนี่ยก็จะมี รูปนะคะ แสงสีเสียงนะคะของ เป็นรูป สื่อหงอคงนะคะ อันนี้เราก็จะเลี้ยวทางด้านซ้ายมือค่ะ เพื่อที่จะผ่านไปรษณีย์ ด้านซ้ายมือนะคะก็คือไปรษณีย์ของจังหวัดภูเก็ตค่ะ ก็จะมีที่ทำการไปรษณีย์ที่เก่าแก่ด้วยนะคะ เอาไว้วันหลังนะคะ เราจะมาโฟกัสที่ไปรษณีย์ที่เก่าแก่ของภูเก็ตกัน แต่วันนี้เนี่ยพาเวนกันก่อนนะคะ เราก็เลี้ยวซ้ายมือค่ะ เพื่อที่จะเข้าสู่ถนนถลางนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นจุดท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะ ที่ต้องการมาชมเมืองเก่าของจังหวัดภูเก็ตนั่นเอง ตอนนี้ค่ะ พอข้ามสี่แยกไฟแดงนี้นะคะ เราก็จะเข้าสู่ถนนถลางค่ะ เส้นนี้นะคะ ก็จะเป็นเส้นที่เป็นย่านนักท่องเที่ยวนะคะ จะมาเดินช้อปปิ้งซื้อสินค้าพื้นเมืองภูเก็ตนะคะ หรือว่าจะเป็นผ้าปาเต๊ะ ผ้าย่าหยา ผ้าลายดอกต่างๆนะคะ แล้วก็จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเนี่ยจะมาถ่ายรูปมาเช็คอินกันเยอะมากนะคะ เส้นทางนี้จะมองว่าไม่มีเสาไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะเป็นตึกเก่าตึกโบราณ ตึกชิโนโปรตุเกสค่ะ ช่องทาง ระหว่างตึกนะคะ เขาเรียกว่าหงอคากิ แต่ว่าบางห้องนะคะ ก็จะ ปิดไปนะคะ ปิดช่องระหว่างทางนะคะ ที่เป็นทางซุ้มโค้งเนี่ยค่ะ เขาเรียกหงอคากินะคะ เอาไว้ เขาเรียกว่าเป็นทางเดินนะคะ เพื่อที่จะให้ คนที่ใช้เส้นทางนะคะ แล้วก็เวลาฝนตกอะไรเงี้ย ก็จะวิ่งเข้าไปเดินช่องทะลุได้นะคะ แต่ตอนนี้ร้านค้าก็จะ ตั้งของบ้างอะไรบ้าง อันนี้2เส้นทางนะคะ วันนี้วันเสาร์นะคะ วันเสาร์เราก็จะเห็น นักท่องเที่ยวประปราย โดยปกติแล้วนะคะ วันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ย ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย โอ้โห ตรงนี้บอกได้เลยว่าไม่ว่างเลยค่ะ รถจะจอดกันเยอะมาก แล้วก็จะมี ถ่ายรูปนะคะ เป็นถ่ายรูป wedding นะคะ ถ่ายรูปที่ระลึกนะคะ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยจะชอบมาถ่ายรูปบนถนนเส้นนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีตึกเก่าตึกโบราณนะคะ หรือว่าตึกที่เรียกว่าทรงชิโนโปรตุเกสนั่นเองค่ะ แล้วก็จะขับออกเส้นทางด้านขวามือนะคะ ต้องบอกว่าสองฝั่งนี้ เป็นย่านธุรกิจ ก่อนเกิดการระบาดโควิดนะคะสองฝั่งนี้เนี่ยเป็นย่านธุรกิจที่มีนักท่องเที่ยวมาเยอะมาก แล้วก็จะมีร้านที่เป็นร้านรับนักท่องเที่ยวเยอะมากด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะสี่แยกไฟแดงขวามือนะคะ บนถนนดีบุกนะคะ ขวามือเนี่ยที่ กำแพงนะคะ ก็จะมีรูปรัชกาลที่ 9 ซ้ายมือค่ะนะคะ ก็จะเป็น ถนนที่ เป็นตึกเก่าเช่นเดียวกัน จังหวัดภูเก็ตนะคะ ก็จะมีบ้านเก่า เยอะมาก เดี๋ยววันหลังจะพาไปชมบ้านเก่าแต่ละพื้นที่นะคะ นี่ก็เป็นหนึ่งหลังที่แบบว่า เป็นมีคุณค่านะคะของจังหวัดภูเก็ต มีเส้นทางถนนในเมืองนะคะ วันเสาร์นะคะ ปกติแล้วเนี่ยรถจะเยอะมาก แต่ว่า ด้วยเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ หลายคนก็อาจจะ ไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะคะ แล้วก็กลัวในเรื่องของโควิดด้วย นี่ก็จะเป็นร้านเก่าภูเก็ตนะคะ เป็นร้านขนมครกนะคะ ผ่านมาแล้ว ตรงนี้เรียกว่าที่ว่าสี่แยกที่ว่าการอำเภอเมืองภูเก็ตค่ะนะคะ ซ้ายมือ ก็จะเป็นอำเภอเมืองภูเก็ตนะคะ ตรงไปค่ะก็จะเป็น ทางไป โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะคะ ดูเส้นทางก็โล่งๆนะคะ ไม่ค่อยชินตาเท่าไหร่เนาะสำหรับคนที่อยู่ภูเก็ตมานานนะคะ อย่างแอดมินก็อยู่ภูเก็ตมา 20 กว่าปีแล้วค่ะ เราก็จะไม่ค่อยได้เห็นบรรยากาศความโล่งขนาดนี้นะคะ นอกเหนือจากที่ผ่านโควิดมาที่ภูเก็ตเราอยู่มาเกือบ 2 ปีนะคะ เราก็ เริ่มจะชินตากับบรรยากาศที่ เงียบๆเหงาๆ ตอนนี้เส้นทางนี้ค่ะผ่านทางโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะคะ เราก็จะเข้าสู่เส้นสามกองนะคะ เส้นสามกองก็จะเป็นเส้นย่านธุรกิจเช่นเดียวกันค่ะ จะมีร้านค้าร้านอาหารที่มีชื่อเสียงหลากหลายมากๆนะคะ จะเป็นอาหารไทยอาหารญี่ปุ่น อาหารอีสานนะคะ ก็รวมอยู่ที่สามกองเลยทีเดียวนะคะ หลายคนมาที่นี่ก็จะรู้จักสามกองดีนะคะ แล้วก็ ร้านเยอะด้วยความว่าร้านเยอะนะคะ ที่จอดรถเนี่ยก็จะลำบากมากๆนะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยก็หาจอดได้ง่ายขึ้น นะคะ ร้านใหญ่ๆเห็นไหมคะ ก็จะอยู่แถวสามกองเยอะ นอกเหนือจากความโล่งของถนนนะคะ แล้วก็ตึกข้างๆเนี่ยหลายคนถ้าสังเกตดูนะคะ ก็จะมีการประกาศ ติดประกาศนะคะว่าเช่าบ้างขายบ้าง บางตึกก็ให้เช่านะคะ บางตึกก็ขาย บางตึกก็ทั้งเช่าแล้วก็ทั้งขาย ก็รอนะคะ หลายคนก็รอว่าเศรษฐกิจของประเทศจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็เศรษฐกิจของทั่วโลกจะดีขึ้น ทุกคนก็มีความที่คาดหวังแบบนั้นค่ะ เราก็เข้าซ้ายมือนะคะ ก็จะไปโลตัสสามกองค่ะ ขวามือก็คือจะไปที่ วิทยาลัยศาสตร์ไม่ใช่สิ วิทยาลัย มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะคะ เรามาดูถนนเส้นหลักกันบ้าง ย่านนี้นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยแน่นอนนะคะว่าเป็นหลังรั้วมหาลัยนะคะ ก็จะมีธุรกิจต่างๆ เสริมความงามเสริมสวยเนี่ยเยอะมาก เพราะว่า น้องๆนักศึกษาเนี่ยจะใช้บริการเยอะนะคะ หรือว่าจะเป็นร้านต่างๆ เสาร์อาทิตย์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ รถติดมาก เนื่องจากว่าแอดมินเนี่ยก็เป็นศิษย์เก่าของราชภัฏภูเก็ตนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะช่วงแบบเที่ยงๆแบบนี้นะ โอ้โห รถติดแบบขยับทีละนิดทีละนิดทีละนิดเลยนะคะ เพราะว่า มีการเปิดนะคะ เปิดโรงเปิดเรียนนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็จะ เรียนแบบระบบออนไลน์มากขึ้นนะคะ ร้านค้าสองข้างทางเนี่ย ก็จะไม่ค่อยว่างนะคะ เป็นย่านธุรกิจมาก ราคาบอกได้เลยนะคะ ค่าเช่าแพงค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะก็จะเห็น มีเซ้งมีเช่านะคะ ไปตาม ภาวะเศรษฐกิจ ก็จะแบบเงียบๆเหงาๆนิดนึง ร้านเมื่อก่อนนี่แบบนี้แถวนี้เนี่ยฟูมาก หน้า มอเขาเรียกว่าหน้ามอหลังมอนะคะ ก็จะแบบฟูๆเลยทีเดียว ตอนนี้ก็จะแบบเห็นตามสภาพนี้แหละค่ะ ถนนก็จะโล่งสบาย ตอนนี้ขับรถไปไหนนะคะ ในพื้นที่ของเมืองภูเก็ตเนี่ยใช้เวลาสั้นลง จากเมื่อก่อนนี้เนี่ยระยะทางแค่ 2 กิโลเมตร หรือว่า 3 กิโลเมตร ไม่เกิน 5 กิโลเมตรเนี่ยใช้เวลาเดินทางบางทีเป็นชั่วโมงนะ ด้วยรถเยอะแล้วก็รถติดนะคะ แต่ว่าตอนนี้